มีมีสองวง<ม>ใส่เมบานเมบาตเฮลโลเฮลโลสบายดีทุกคนเมือนี่สบายดีทุกคนหลังจากไอคุณไปตลาดมาเฮาก็จะมาจะโตเนาะเบิรงด้วยนี่ อันนี้เขาเห็ุที่จุกปัจจุบันเนาะอาทิตย์นิรทิ์สุดท้ายแล้วเมนเมนเลียงทรงสามว่าเลียงทรงเมนเนาะว่านี่ชิ้นจุวคือทรงไวแท้เต้าเบืือง่ะเขาแล้วจะทรงเขาไวเพรา้ะประไวอย่งเขาทรงไวเนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาได้กินเขาเพราะว่ายังเวลาจ่อเข้ามาเวลามันโจเข้ามาอาจจะมีเรื่องผู้นี้ห้อง ไปกินน marine, ine, huh? cus, okay. <_<_<_<_ั่นกินนี่เนาเมนเมนเมนทานอาการยากกินทานกินเขาครอบโดยครอบครัวแต่ว่าทุกมื้อกับพ้อโด้ยครอบครัวแต่ว่ามื้อนี้กับพ่อหน้าพ้อตาเมนูพิเศษเป็นเมนูที่แบบว่าเนาเมนูประจำบ้านนี่เนาะอันนี้ครับซุ้มจุ่มบ้านเซ็ตเซ็ตอันนี้เริ่มเริ่มอันนี้เมนนานาซุปมะพร้าวอันนี้เห็ดมาจากน้ำหมกกล้าวสด อันนี้เป็นซุปอันนันจีนอ่ะซุปมาลามาลาอันนี้อันนี้ครับตลาดตลาดอะไรซีน,นด้วยตลาด,ด้อยฟ้าตลาดสะพานทองอืมเนาะโอ,อ้นอกจากนอกจากหม้อซีนจุูงแล้วเน,น่อยนี่อันนี้ซีนหมูอันนี้เป็นซีนสันคอหมูนี่เป็นหมูสามสัน อันเรากับห้องเบเก้นอะอันน <Vorte> ี้เนาะอันนี้จะเจ้าสไลด์ในเรียบร้อยเป็นทอปู้กันแก้โหโมนเป็นทอผู้เป็นหนังเอ้าคอนดอกคอนดอกคอนดอกไก่นมดักไก่เจ้ามาคนเราเขามาท่านดอกหารดดักฮาร์ดดักอันนี้ประเภทพักเข้าเนาะนี่อันนี้เป็นพักปังเซฟเซฟกินกับเมาะสำหรับเห็ดซีนจุ่มอันนี้พักหงมน้อยเซฟเซฟเนี่ยปลาบัวไม่มีเนื้อ

นี่เจลผู้ใดมากหวานกระปุงเอามีน้ำตาลอันนี้อันนี้เป็นเจลสุกี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นสุกี้ทียนะคำเล่นฮูาเปล่าเอปอันนี้เป็นเจลซิ้นจุ้มอันนี้เขาบอกโฆษณาเขาบอกเลยค่ะโฆษณานี่มันเจลซิ้นจุ้มอันนี้มันเจลสุกี้ที่เขาพี่นัดพี่นัดซอสเออเจลสุกี้เจลหมักผู้ดีเจลเคลือบเป่าเลยกะเฟอร์ซ่บกระตุ้งแบบสิ้นห่อ คนอื่นใส่นี่ลงไปเขาก็ตามด้วยเจลนี่เจลสุกี้นี่เขาก็ใะลรสามสามลดติกันเพราะว่าเจลสุกี้นี่มันจะมีความเค็มส้มหวานอันนี้จะออกเค็มหวานอันนี้ผัดแบกอับเมนบูมูสเตอร์มาใส่สองอย่างก่อนกินเจลก่อนหลังจาคนๆนะคนให้มันเข้ากัน ลูกค้าเขายังมาหมดเต็มตุกลูกค้าเขาไปโรงเรียนลูกค้าพิเศษไปหงเรียนต้องมีสองคนนั้นได้จึงกินแซ่บอืมแซ่บว้าวเจลนี่แซ่บแซ่บคนยูเมกาเด้อแซ่บนี่นะเจลนี่นะอืมจิ้มกับหัวพะวงเราซีนเจล หอมหอมมะกร้าดินแล้วก็มีความสม้มความเผ็ดเพราะว่ามฮอตนะมีเจลสุก,กี้ปุ่นใช่จู mm. uh, um, อันนี้เป็นเจลสุกี้นะของพี่น้องเพื่อนบ้านของเจลสุกี้ไทยอันนี้เจลสุกี้ลาวอันนี้มันจะเป็นแบบโฮมโเม่ ม่บ้านน,นี่กกัปีนเม็นแซ่บเดี๋ยวไปไปจัดงานโต๊ะการมีแล้ว่แล้วมาอันนี้มันน้ำซุปเขาจะมีสองแบบแบบนี้น้ำหมะพร้าวหอมแบบนี้น้ำซุปมาล่าแบบแบบจีนแบบลาวแบบดั้งเดิมพรง,งนี้เราเห็นตรงนี้เนาะเขาไม่หมอในตะวะยัง yeah. xin được nó chết xin phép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  nào phép xin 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 phép เอาใส่ใส่ โอเคเรัช okay. mm ิม hmm. ก <im> ่อนตังเลนตันมาเลยตัว hmm. นุ่มรออีกข้ออีกต้อตังใช่ว่าตังนุ่มคือปเนงนุ่มเดียวแซ่บพอดีเลย เป็เมาแล้กำลังลงมือเโอ้ยโอ้ยแกให้หัวเด้อหัวควันทำได้หัวควันคนเสบเราเสพไรเราแ่บเจล เมื่อบ้านแม่บ้านเชฟในกินเดอแต่บุ้งมือได้ว่าแม่บ้านกลับไปก็ต้องได้บุกเวียกเสบเสี้ยวเนาะเสียเสี้ยวไว้ให้เด้อแเสพเสพเดาไปบุ้งหัวบอกคุยเสี้ยวโอ้มแต่หัวกดกดเสพ โอ้นี่เมคัวเขาหนได้เมคัวเขาหนากินเทื่ยหนายจะให้หายเอ้ยเด้อ้เลอระ้กินมนรอนนเฮาดิฮโทรมาโอ้มาเด้อกินชิ้นจุ่มเฮาและสิให้หากระตุ้นเจ้าไปให้เลยที่มายอดเยอะน้องฟาแซ่บ แน่น้องฟ้าตอบในน้องฟ้าแซ่บแซ่บเนาะอืมเดี๋ยววางเด้อน้องฟ้าขึ้นเตาเลยฮะผู้ใดสนใครอยากได้ลานสาวอยากได้ลานสาวแม่บ้านนี่นะไปดูเลี้ยู่บ้านน่ะติโตแม่บ้านมาเด้อนี่น่ะลานสาวคนยังสตรเขาฟ้าเอาอยู่บ่กน้องฟ้าเอาบ่เอาเอาน้องฟ้าว่าเอาเนาะมากแบบไหน มันสูงสูนบปุยจอยว่ปุยไมนี่ละจอเปลาไว้เดียวมันก็ปุยมักจอยสูงมัจอยสูงเาสูงทำไดสนูนรอลยเจ็ขึ้นไปลอยเจ็บข okay. ึ mm ้นไปเขามีจัอะไรนี่ระวังลยลยหกบปดเอล้านี่แหละอสูงมันจดนีนะ็เจ อุ้มสุกันดูล่าเลสุอ้โอ้เรืองนี้โอ้บางคนคิดไว้อุ่นตัวน้นอยๆเลยปรนะ่ด็นตัวแท้โอ้สูงเนาะเพราะว่านางเฮียนกับเมย์บ,บ้านมนะาเป็นพี่ทอกัน,นไปไปตลาดนี้อุ่นขึ้นซอกหาเมียเพิ่น,นเอา้าบุกเห็นละไปใส่ระบายบายางบับ,บ,บมาหนิเมียรี่ของหลัง <laughs> โอ้คนน้อยก็ยากอยาให้คนน้อยตกปต่นน้อยทีเพิ่นอาหารนางป้า่ยได้อนน่ะน้อยก็กินได้กินได้นางป้าตอ้อตัวปลามีปลามีปลาปลาไม่อเออเออแลวก็ลูอใสาเลวูกใส่ปลาใส่ล้เนาะเออใส่โดอันตัวเองลูกใส่ปลากินวเอ อะไรอไล่อยปลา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 ปาโนี่ปลาลิบุ้ก้ารอแมู่ด้เทสากครอบครัวเขากับี่เ่านีเลยเนาะเอวย่อเอเยเนาะอ้เอยอเอะครอบครัวเขากับป็นครอบครัวน้อยน้มีน่อยแต่อุ่นควราวเลนซ่า อันนี ü, ้กะไอไงอันี There, ้จะอนข้าบ้านนะข้าบ้านเป็นการว่าบ้านสีเงเข้าบ้านมอมมอไ้าบ้านข้บ้านีเงาบ้านคุณใหม่สีเเต็มตแล้วเด้อโอ้่นะสมโนวมาละโอ้ออเออนี่นี้คุณะโอู้ดถึงเรือนีดิ ต้าไปเราติย oh, okay. <laughs> <laughs> oh, well <illa ises> ู <Oliver> ่โ <PU> ล right, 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 right. ีอ right. ้ยออนเลยบทนงเแล้วลุอาเงินเจ็ดโมงเลยนะโอ้สวยแล้วต้องออกบ้านเต็มูตานี่ยตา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 ยมาทงยกอนแปดโมงสิบสงเฟซีกับเจ้าบอกว่าเยอะสิจุ่มโดนหลายวันแสดงก็เลยอะจุ่มแบบกวมมัดมากความัดมากเรองจัร อขอบใจได้ที่แนะนำมืนีหาสาพพอมาดมาดมาดนีเ็ดมันเผ็ดแล้วก็เรยบบยไทยาขากดอฟอัอลพักันเผ็ดเ็ดอันนี้บ๊ยคบ๊ยจะได้อะไรที่เอาอีก กต้องกิงเพลงเวลากบมีล่าเจ้าหน้ามาวนว่ไม่น้อยเลยับไม่ยแ้งกรานหาหมุกนพอของการเดี่ยสามมงยลห้ามงคงอย่างติ๊อยู่สวนี้ามนี้ยามนี้มันติ๊กอยาเขาขงเหียน <c oughs> โซเล่เรื่องรถแทรฟปิกรถติดไปแจอะไรกันรถติดติดแท้ติดว่าอันนี้ก็ว่ารถติดอยู่เอยู่ลาวอยู่เมการถติดว่าะฉันโฮ้ยบุญเดียวก็ฮอตบ้านตอนเช้าเขาไปถ่ายเอาบรรยากาศรถติดเด็กน้อยแบบเฮียนให้นะอ่ารถจับไปส

ส,สินยังสิ้นยังคเาอน้้ดีเ sí, nice. e ี well. ่ยด <so ีไว้กินทาหลายองฟ้าชิ้นทอดบอลเวลาเากลับบ้านละไปส่งหลวงพ่อไปน้ำแม่หลวงพ่อไปสนามบินเห็นปะบุรีพิจิตรสนามบินโอ้โเฮ้ไปบน่อมีไกลหลวงพ่อไหมจับกระเปาจะเดินบินเท่นั้อู้ หมอนั่นเดอนละเอนออเผ็ดไยไลไของเอ็นอ้าวเป็นอย่างคือโบเดยบุมูถึงอ้างอ้นกาเถึงอ้าง่าเสียไยงเน้มากกาตอนกล้าคอมมนเนอร เราจะบอกว่าโอ้ยคุณบอเข้าใจแล้วว่าเราเป็นช้างอ่มีคนหน่อยดูค่าจิ้วเขาเอาไว้รุ่นมาแล้วสองอนาคตของชาติ ความเร็มากัเร็จมนลงนี่โอ้ยกินเปื่อนแท้นี่นะเสียงดีดีแม่ล้าินล่น้าปากินเปื่อนล้าไ่ได้บุญขอบค้เ้เาเเมือนโอาจะพดด้วยงเ้กลินยิมเวก็บเป็น น่ปิดเน่ค่ะเด็กๆทีบอลเอานนไทยเออเอาไปมาอัมอืมอืมองมองจากห้องเลยลูกเบิ้งเบอ้งควิดเดียวเอบิ้ง้มคิดเดวเอนโนโน่ไ้้กันปไปสานกอนไปสานไอี ยกุบาเแนมด้วยนโอเคทุกคนมาเด็กินแซบกินอิ่มทุกคนกับกลับบ้านไปห้องเยนมืออื่นโอเค